ดอกนี้ได้อุ้ยแพงอุ้ยเอามันแพงอูมันแพงนะนะเฮ้ยมันแพงนะนะอุ้ย,ย11556ครับกราบสวัสดีครับผมวันนี้เรามาจัดเกมกับตันเบลตี้กันนะครับผมพกมาอยู่ที่800นะเดี๋ยวผมจะเล่นไม้สัก80แล้วกันนะครับผมตอนนี้ เกมกับตันบอตี้มันเหมือนจะบักนะครับทำยังไงก็ได้นะให้เราเล่นได้10ไม้นะครับอย่างน้อยๆขอ10ไม้นะได้แน่นอนนะครับผมผมพกมา800ผมเล่นไม้ละแ0นะครับได้10ไม้อย่างแน่นอนอ่ะจัดกันเลยอุ้ยนี่ครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะว่ากับตันอบตี้มันบักอยู่นะครับผมมันบักอยู่จริงๆไม้เดียวเข้าฟีเจอร์อย่างนี้บอกเลยว่าจับโบครับจัดไปอ่ะเข้าฟีเจอร์เราต้องจ่ายด้วยนะ เรื่องของเรื่องอ่ะเออตัดไปอยู่ครับ84โอเคนะขวดอู้หแถวหนึ่งไม่มาว่ะไปต่อครับยาวไปครับอ่ะเออคูณหกอู้หูนิ่งกึกว่ะเอาต่อครับอีก4ไม้อ่ะไปครับนาฬิกาทรายครับไม่ใช่นาฬิกาทรายเข็มทิศครับตัดคิวไปต่อได้มานจ็ครับคูณ9กอุยนกคาสเกตเตอร์นึกว่าจะแตกในซะแล้วครับจัดไปต่อตัดเไปสวยรองนี้3 6มอ่ะมาไวไปไวหน่อยครับจังหวะนี้ได้มาอีกเออขวดตัดขวดอีกต่อครับ1ันเฮ้ย เอาเรื่องครับนี่อย่างที่ผมได้บอกไปว่ากับตันบอลตี้มันบั๊กอยู่ตอนนี้นะครับทําให้ฟีเจอร์มันออกง่ายมากนะครับไม่เกิน10ไม้ออกแน่นอนนะครับกอกดอกนี้ได้มา3ามพนกรอยสามสิบหกนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะเล่นยังไงก็ได้ให้ได้10บไม้นะครับอย่างที่ผมพกมา800ผมเล่นไม้ละ80ได้10ไม้อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะรีบมาจัดนะครับกับตันบอลตี้บอกเลยว่าตอนนี้มันสุดติงกระดิ่งแมวมากนะครับเล่นยังไงก็ได้นะได้มา5,000แล้วนะครับผมโอเคเลยนะ ใครที่สนใจอยากเล่นเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เล่นนะครับไว้ที่ใต้คอมเมนต์หรือใต้เดสคริปชันก็ไปกดไปตามกันได้นะครับผมไม่รู้ว่าที่อื่นจะบั๊กอย่างนี้หรือเปล่านะแต่ที่ที่ผมเล่นเนี่ยมันบั๊กอย่างนี้แน่นอนนะครับ <Okay. S 1> ก็ให้ได้สิบไม้นะเราไปกันต่อครับโอเคปรับอัตราเดิมพันอยู่ที่120ี่นะครับแล้วกดกันต่อเลยนี่ครับผมไม่หยุดแค่นี้แน่นอนนะครับถือโอกาสมันบั๊กทั้งทีนะครับ <S <S uh เอาให้สุดนะ <S <S uh เออขอแค่สิบไม้เท่านั้นแหละบอกเลยนะเดี๋ยวก็มาครับเดี๋ยวก็มานะ คิดอยู่ว่าจะปรับเพิ่มดีไหมนะครับแต่120ยก็โอเคแล้วเซฟไว้ก่อนนะครับเซฟไว้ก่อนไม่ได้เซฟอะไรนะครับเผื่อเราไปถอนนะครับเผื่อเราไปถอนบางทีมันบักมันจะมีช่วงเวลาของมันนะครับแต่คือถ้าเข้ามาครั้งแรกของวันเนี่ยยังไงก็ได้นะครับยังไงก็ได้การันตีให้เลยนะครับ1น0นะ <Yeah! S 1> ผมเล่นมาแบบ วันละครั้งอ่ะได้แน่นอนนะครับอย่างน้อยๆวันละครั้งนะครับกับตันบอลตี้เข้าฟีเจอร์แน่นอนนะครับโอ้โหบอกเลยว่าแจ่มจริงๆนะเกมนี้นะเออมันพึ่งกลับมานะครับช่วงเขาเรียกว่าช่วงที่ผ่านมามันอาจจะเขาเรียกว่านิ่งนิ่งไปสักหน่อยนะครับนิ่งเพราะว่ามีเกมใหม่ๆค่ายพีจีมันออกมาเยอะนะครับทำให้เกมนี้มันก็นิ่งไปแต่ตอนนี้มันกลับมาแล้วครับมันทวงบาลังคืนมาแล้วนะยิ่งมีบั๊กเข้ามาอีกนะบอกเลยว่าสุดจัดตอนนี้ต้องรีบมาเล่นนะครับก่อนที่เขาเรียกว่า ทางเจ้าตัวเขาจะรู้นะครับแล้วเขาปรับคืนนะครับสเกตอ่ะนี่ครับเรียบร้อยครับตัวที่2ของเรานะเออตีตีไปประมาณสัก5 16หมายได้นะครับไม่เกินนั้นนะดอกนี้ได้อุ้ยแพงอุ้ยเฮ้ยมันเพลงนะนะเอ้าเอ้ามันแพงอูมันแพงนะนะอ,อ,นอุ้ย,น,น,ะนะยนี่ครับ1 1 5 5 6ครับ ไม้ละร้อยยี่ยนะครับอุยอ้ยอูย้สุดจดัดอย่างนี้ก็คือสุดจดัดน่าจะได้เลิกครับอู้หขึ้นมาหมื่นห้าครับไป4.230ดอกนี้อ่ะเหลืออีกห้าไม้อย่างนี้คือเรียบร้อยครับรู้เรื่องกระเบื้องแตกแล้วครับเรียบร้อยแล้วนะเออเอาเป็นว่านะอย่าลืมนะครับรีบมาจัดกันก่อนที่มันจะโดนปรับนะครับชี้ช่องทางรวยแล้วนะครับ โอ้โหได้มาที่สําคัญกว่าสิ่งอื่นใดนะครับเข้าแล้วมันให้ด้วยนะครับบางทีเข้าแล้วมันเว้านะแต่คือเข้าแล้วมันให้ด้วยไง <S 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 นะเออโอ้โหนี่ครับเข้ารอบที่สองนะครับอัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ยสี่นาทีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับผมเอาเรื่องบางคนอาจจะอยากรู้นะครับว่าผมเล่นตอนกี่โมงนะครับผมเล่นช่วงเที่ยงนะครับช่วงเที่ยงวันนะก็ลองผมไม่แน่ใจเรื่องเวลานะครับช่วงเวลาแต่ แน่ใจว่าครั้งแรกของวันนะครับไม่เกิน10ไม้ได้แน่นอนนะเพราะฉะนั้นเราต้องปรับไว้สูงไว้ก่อนนะครับให้ได้อย่างน้อย10ไม้ครับได้มาอีก3,2 0พไป25,000ื่้าก็ไปแล้วครับยังเอาโคตรเอาครับสุดจัด25 0 0 0นะเข้าในราคา120เท่านั้นเองนะครับผมเอาเป็นว่าพอแค่นี้เลยละกันนะครับ <Yeah. S 2> เดี๋ยวผมขอตัวไปถอนก่อนเนาะ ใครที่อยากเล่นที่เดียวกับผมนะเดี๋ยวผมจะแปะทางเข้าเล่นไว้ด้านล่างนะครับใต้คอมเมนต์หรือใต้เดสคริปชันไปจัดกันได้เลยนะครับผมเอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันนะครับแล้วเ,เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ